อ่ะก็ตอนนี้จะมาทำการรีวิวไหงคุณครูเล่ม สิบเอ็ด พร้อมกับเคลียร์การ์ดอีก สิบเอ็ด ใบ Limited Edition อ่ามาแล้ว ใครรออยู่มาดูกันนะว่าคุณภาพเป็นอย่างไร ของข้างในเป็นยังไงเอาเริ่มต้นเลยแกะดู มากล้องชัดๆเนี่ยแหละสะใจสะใจความชัดของกล้องนี้
ชุดเดียวเองเหรอ
อะไรเหรอ
ชุดเดียวเองเหรอ
อะไรคือชุดเดียวเอง
โดมใจร้ายชุดเดียวไปเปล่า <laughs> มาสองคนต้องสองชุดดิโดม
ใจเย็นใจเย็นของมาน้อย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเอากับไอ้ pre-order อ่า
อ๋อ อ๋อ
ก็เดี๋ยวคุยอันนี้อ่ารีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง First เรื่องนี้ด้วยอ่าเขาฝาก
เออมีการ์ด
เขาฝากมา
มีการ์ดปากฉีกด้วยเหรอ
อ่ามีการ์ดใหม่ด้วยปากฉีดเอาจริงเหรอ
มีเหรอยังไม่ได้มาเลย
ยังไม่ได้เลยของอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูแหละเอาละไงคุณครูครับไหนคุณครูมาอยู่นี่ชัดไหมชัดพอไหมอ่ะขยับกล้องให้สูงขึ้นนิดนึงเอาละเอาเอาโฟกัสโฟกัสโฟกัสออกไปนี่ละอ่ะสำหรับไงคุณครูมาอยู่นี่ครับก็รูปเล่มเป็นเล่มปกติอุ๊ยอุ๊ยแป๊บแป๊บ
อุ๊ย
พอละ
โห
อ่าตัวการ์ดของเล่ม สิบเอ็ด ก็จะเป็นลายนี้เลยลายปกด้านในลายนี้อ่าซึ่งข้างในก็เราก็จะรู้ๆกันอยู่นะครับว่า
อ๋อ หมายถึงไหนครู โอ้โห
ต้องอันนี้ต้องอันนี้ต้องรูดนะอันนี้ต้องรูดนะคงไม่เปิดแช่ให้แล้วนะ
โอ้โห โอ้
<laughs> อ่าสำหรับเล่มนี้ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนนะจ๊ะว่า
ท่านจะค้าง
มัน จะค้างเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเบรกก่อนอาจารย์เบรกก่อนนะครับยังไม่เขียนต่อนะแต่ว่าจบหรือยังยังไม่จบยังไม่จบแล้วรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเองก็จะค้างนิดๆด้วยแหละอ่าสำหรับตัวเล่มก็ประมาณนี้ก็ตามปกติของไหคุณครูแหละใครที่อ่านกันอยู่ก็จะรู้กันอยู่ว่าแนวไหนเนื้อเรื่องเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ผมแนะนำว่าหนึ่งเรื่องอันนี้ถือเป็นหนึ่งเรื่องที่เป็น best of the best ขายดีของ First Page นะจ๊ะสำหรับตัวนี้ฉะนั้นตัวนี่เรามาดูการ์ดกัน
โอ้ยกระดานนึกถึงกระอันนี้เลยเนาะตอน
กระดานดำกระดานดำ
เออ
แล้วยังไม่พอเขามีกิมมิคด้วยเห็นตัวอักษรป่ะ
เออเออเออเห็น
จะเห็นเงาตรงนี้เงาตรงเนี้ยเขาจะเป็นเคลือบฟอยล์สะท้อนแสง
โอ้ยมีคนแย่ด้วยเว้ยมีคนแย่ด้วยดูดูดู
อะไรเหรอ
มีคนแย่ด้วยเย่
พี่มน <laughs> สวัสดีครับพี่มนพี่มนไปช้าอุตส่าห์อยู่รอพี่มนจนสองทุ่มครึ่งไปยืนช่วยพี่พึ่งขายอยู่ตั้งนาน
เปล่า พี่มนอะไปแล้วแต่ไปแอบจิบกาแฟอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อ๋อเหรอ
เดาเอาล้วนๆเลยกู
เดาเอาล้วนๆใช่ไหม <laughs> นี่แหละอ่ะตรงเนี้ยก็จะเป็นการเคลือบเงาคือพอมันเป็นกล้องอ่ะมันมองเห็นไม่เต็มที่นะแต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยจะเป็นเคลือบเงาอ่าเคลือบฟอยล์เลยล่ะเคลือบฟอยล์สะท้อนแสงเลยล่ะซึ่งก็ตามตัวอักษรเนี่ยตามตัวอักษรเนี่ยมันจะมีเงาสะท้อนอยู่ตรงเนี้ยคุณอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่บอกเลยของจริงจะสวยกว่านี้อ่ะข้างในเป็นการ์ดอะไรมีอะไรบ้าง
จดหมายไล่ออก
จดหมายไล่ออก
พ้นจากการเป็นนักเรียนได้แล้ว
จดหมายไล่ออกพ้นจากการเป็นเอ่อรีวิวเตอร์ให้ First Page ได้แล้ว ไม่นะอุ๊ยแกะยากแกะยากไม่กล้าแกะแรงอ่ะกลัวอุ๊ยอุ๊ย
มานี่มา
อุ๊ยแกะยากจริงจ้ะระวังขาดนะ
ฮะ
มีรอยแล้วนะ
เอามึงทำขาดก่อนนะ
มีรอยแล้วนะแกะยากอ่ะพี่มนต์แกะยากจังวะพี่
นี่ไม่เห็นจะยากเลย
นะ
มึงก็สอดนิ้วเข้าไปแล้วก็
ก็มันไม่ขึ้นไงเมื่อกี้กูก็สอดเกือบขาดนั่นน่ะเอออ่ะมา
อ่า ทางเฟิร์สเพจขอเรียนให้ท่านทราบว่า
อ่า
เพจจิวจิว
อ่า
บริหารงานโดยนายกิตติศักดิ์แจ่มใส
อ่า
โดนไล่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้เป็นพนักงานเขา ไม่มีอะไร กูไม่ได้เป็นพนักงานเขาจะมาโดนไล่ออกเลย
ไปนั่งดูอะไร
อ่ามาขอหน่อยขอหน่อยขอการ์ดหน่อย
โอ้ โห
พี่มอนเดี๋ยวจบคลิปอ่าเดี๋ยวจบรีวิวอันนี้เดี๋ยวผมส่งคลิปให้นะครับ
โอ้โห
เอามาสิจะโหไปนานแล้ว
โอ้โห
อ่ามาก็จะเรียงมาในซองก็จะมีการ์ดอยู่สิบเอ็ดใบนะจะมีสามซองสามซองซองหนึ่งมีสี่ใบมีสามใบแล้วก็มีสามใบอ่ะดูคุณภาพก่อนเลยอุ๊ยลองอุ๊ยเลยว่ะอุ๊ยพี่มน
อืม
เดี๋ยวนะ
อันนี้มันเป็นลายอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าอ่ะ
ไหน
มันเหมือนเป็นรอยกรีดกรีดเห็นปะ
อ๋อมึงต้องแกะอ่านี่ดูก่อนนะดูก่อนนะ
อ๋อ
ความสวยนะแล้วพอจัดการดึงออกมา
เออ ทีของกูไม่ให้ดึง
ก็อันนี้รีวิวรีวิวให้เขาเราก็ต้องดึงสิ
โอ้โหหน้าน้องใส่กริ้ง กริ้ง
อุ้ยชัดมากอะดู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 ไม่มีรอยเลย
กริ้ง อ
เห็นืเปล่าไม่มีรอยเลยนี่
ม อืม
นี่แหละแล้วก็ความใสมันไม่ได้ใสขนาดใสกิ้งขนาดนั้นนะตัว clear card ไม่ได้ใสกิ้งขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ถือว่าใสอยู่อะอ่ะไหมแต่ถ้าเกิดยกสูงหน่อยมันก็จะกลายเป็นหน้าชัดหลังเบลอทันทีเลย
อืม
อ่า พอยกสูงหน่อย มันจะกลายเป็นหน้าชัดหลังเบลอ แต่ถ้าเกิดวางแปะปุ๊บ ก็จะใส่กิ้ง นี่แหละ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นเวลามันยกสูงขึ้นมานิดนึง นี่แค่นิดเดียวเองเห็นป่ะ แค่นิดเดียวเอง มันก็กลายเป็นหน้าชัดหลังเบลอแล้วเห็นไหม
อืม
นี่แหละ ความสวยมันอยู่ตรงนี้แหละ คุ้มว่ะ สวย สวยจริง ไหน ขออนุญาต พี่มนต์ ผมขออภัย แต่ผมขออนุญาตเทียบ
มึงจะเอาหีบลับกูไปไหน
ทุกคนครับ มีคนลงทุนครับ มีคนลงทุนครับทุกคนครับ
จิ๋วนั่งข้างล่าง
มีคนลงทุนครับทุกคนครับ ถึงขั้นซื้ออัลบั้มเล่มใหญ่ๆ แล้วมาใส่สติ๊กเกอร์ติดบัตร ใส่ clear card นี่ครับ นี่ครับ มีคนลงทุนครับ อ่า เดี๋ยวเราจะขออนุญาตทำการเทียบนะครับ ขออภัยนะครับ แต่มันเป็นหลักการของเราล่ะ ว่าเราต้องเทียบ มา เอากับอะไรดี เอากับแมงมุมแล้วกัน โอเคไหม แมงมุมแล้วกัน อ่า นี่แหละ
คนซื้ออยู่นี่
เจ็ดแปด ปึ๊บ อยู่นี่ อะไรแวบๆ อะไรแวบๆ ไม่เขียนต่อมานานเท่าไหร่แล้วหรอครับ อ่า ปีหนึ่งแล้วมั้ง น่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วนะ อ่า ซึ่งก็นี่แหละ สิบเอ็ด ลายอยู่ครบ นี่นะ นี่ มาเต็มๆ คือคุณภาพก็จะแบบนี้เลย ต้องแกะทุกใบไหม
ไม่ต้องหรอก
เราต้องแกะทุกใบไหม หรือเอาแค่ใบเดียวก็พอแล้วมั้ง
ใบเดียวพอแล้ว
อ่ะ มา ขอหนึ่งใบ ขอหนึ่งใบ ก่อนอื่นวันนี้ได้เจอกับทาง Animax แล้ว คุยกับทาง Animax แล้ว อ่ะ เทียบกับฝั่ง Animax ของทางฝั่ง First Page จะมีขนาดสูงกว่านิดนึงประมาณเกือบเกือบสองมิลประมาณมิลนึง เออ ประมาณมิลนึง นี่ของ First จะสูงกว่าประมาณมิลนึงนะครับ แต่ว่าจะแคบกว่า แต่ว่าเรื่องของเรื่องเลยก็คือทางฝั่ง Animax เนี่ยเขาจะอ่อน เห็นไหม เขาเป็นแค่ พี วี ซี ใส แต่ทางนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆอะคริลิกอ่ะ อ่า ซึ่งก็จะหนากว่า จะหนากว่าแบบชัดเจนเลยล่ะ อ่า เห็นนะ นี่แหละ จะเห็นความหนาของเขา ซึ่งคราวนี้เราลองมาเทียบกับเจ้าพ่อ เอาว่า เอาว่า คุณภาพของตัวการ์ด แกะเลยนะ
อืม
คุณภาพของตัวการ์ด อ่ะ แกะ แกะให้ออกมาทั้งคู่เลยเหมือนกัน อ่ะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของน้องแมงมุม ซึ่งเทียบคุณภาพกันแล้ว ความหนาเท่ากัน ขนาดเท่ากัน สาเหตุเพราะว่า
โรงงานเดียว <laughs>
มันโรงงานเดียวกัน ใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่ มันคือโรงงานเดียวกันใช่ไหมพี่ เพราะว่าคุณภาพเหมือนกันเลย ทุกอย่างเหมือนกันเลย
อันนี้ไงเทียบกับนกอยู่
นี่ เทียบกับนกอยู่เห็นไหม นี่คุณภาพเดียวกัน ดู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 แสงสะท้อน ดูแสงสะท้อนที่มันต่อหลอดไฟเป็นแท่งเดียวกันสิ เห็นเปล่า คาดไว้ว่าน่าจะเป็นโรงงานเดียวกัน อันนี้เดี๋ยวรอทางทางเฟิร์สมาตอบอีกทีนึงนะ มั้ง <laughs> แต่ว่าคุณภาพคือไม่ต่างกันเลย
มั้งมายาวเลย
ไม่ต่างกันเลย ขนาดเท่ากันแบบเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเลย อันนี้คงไม่ต้องไม่ไม่ต้องไอ้นี่แล้วล่ะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องคาดเดาแล้วล่ะ เพราะว่าแม้กระทั่งการตัดขอบมุมอ่ะจ๋า
อืม
ขอบมนน่ะ ขอบมนด้านข้างเนี่ย
อืม
มันยังตัดเท่ากันเป๊ะเนี่ย <laughs> ไม่มีส่วนไหนเหลื่อมล้ำเลยอ่ะ อืม ก็นะ ก็นะ คงไม่ต้องเดาแล้วล่ะนะ แต่ว่านะ อย่าลืมนะ ของนกเราเคยตีราคาไว้เท่าไหร่ ห้าสิบบาท เราตีกันไว้อยู่ประมาณห้าสิบบาท อ่ะ ส่วนอันเนี้ยหนึ่งชุดมันห้าร้อยบาท แต่ได้ทั้งหมดสิบเอ็ดใบ รวมกันก็หนังสือการ์ตูนหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับการ์ดเนี่ยราคาสามร้อยห้าสิบได้สิบเอ็ดใบ เออ ถ้าเกิดว่าเป็นราคาเท่ากับของทางฝั่งเจ้าพ่อเขา อ่า เจ้าเจ้าพ่อเขาเจ้าพ่อเขาตกใบห้าสิบบาทสิบเอ็ดแผ่นก็ต้องห้าร้อยห้าสิบแล้วอะ
อืม
แพงกว่าแล้วอะ นี่เท่ากับว่าซื้อ clear card แถมหนังสือการ์ตูนเนี่ย เออ ถ้าคิดถ้าคิดแบบนี้นะ ถ้าคิดจะแบบนี้นะ เหมือนซื้อ clear card แถมหนังสือการ์ตูนน่ะ
อืม
หรือหรือซื้อ clear card แผ่นละสามสิบบาทโดยประมาณน่ะ ซึ่งถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวมองว่าคุ้มนะ โคตรคุ้มเลยด้วย คือแบบสวยสวยจริง อ่ะ คืนไหม
ไม่ต้องแปะคืนแล้ว
ไม่ต้องแล้วใช่ไหมอ่า ก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้ แล้วก็ทางฝั่ง First Page เองก็มีโปรโมชั่นซื้อครบทุก เจ็ดร้อย บาท ก็จะได้พวกนี้ไปด้วย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดึงไงคู่ออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยอีกนิดนึงเกี่ยวกับทางไหนคู่นะครับ พี่เฟิร์สขายราคานี้ พี่นกก็แย่สิครับ ไม่แย่หรอก มันคนละตลาดกัน ต้องบอก คนเก็บคนละคนละ แบบกัน อ่ะสำหรับทางฝั่ง First Page ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เอามาให้รีวิวด้วยสำหรับตัวนี้ อ่า ก็คือสินค้าโปรโมชั่น อ่า สินค้าโปรโมชั่นก็จะมี ฉันเป็นศิษย์จอมปราชญ์สองลายนี่ล่ะ ฉันเป็นศิษย์จอมปราชญ์สองลายอ่าเป็นการ์ดคุณภาพเดียวกันเลยกับทางฝั่ง First Page คุณภาพเดียวกันเลยกับทางฝั่งไหนคุณครูไม่ใช่ฝั่ง First Page มัน First Page ทั้งคู่อยู่แล้วไฟ
อืม
อืมนี่ ตัวนี้คุณภาพเดียวกันเลยนะครับไม่ได้ drop ไม่ได้ด้อยไม่ได้ ไอ้นี่กว่าไม่ได้เป็นลูกเมียน้อยไม่ได้ว่าเป็นของฟรีแล้วจะของไม่มีคุณภาพนะ
คุณภาพเดียวกัน
บอกเลยคุณภาพเดียวกันคุ้มค่าแน่นอนตัวนี้เจ็ดร้อยหนึ่งลายหนึ่งเซตก็คือต้องซื้อให้ได้ สามพันห้าร้อย พี่มนต์ครับ ขออภัยครับพี่ ขออภัยครับพี่ ไม่รู้จะซื้ออะไร
ขออภัยค่ะพี่ ได้มาแล้วไม่คืนนะคะพี่ <laughs>
<laughs> ก็ขอบคุณนะครับที่ส่งมาให้ทำการรีวิวก็ตัวนี้ก็ ให้ไปถ้าเกิดว่าสั่งออนไลน์ก็จะสุ่มง่าย
อาจจะถึงนะเออ
จะสุ่มให้นอกจากว่าสั่งถึง สามพันห้าร้อย ถ้าสั่งออนไลน์นะครับสั่งถึง สามพันห้าร้อย ก็จะได้ครบห้าลายแต่ถ้าเกิดว่าสั่งไม่ถึงอ่ายอดทุกเจ็ดร้อยบาทก็จะทำการสุ่มมาให้หนึ่งลายหนึ่งในห้าใบนี้ซึ่งไม่รู้เหมือนกันจะสุ่มได้ลายไหนแต่ถ้าคุณไปที่ สถานีกลางบางซื่อไปที่บูธ First Page Pro อ่า ไปที่บูธเบอร์หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
อ่าก็จะได้ ซื้อโดยที่ว่า เลือกได้เลยอ่าเจ็ดร้อยบาทอยากได้ลายไหนถ้ายังไม่หมดหยิบได้เลย นั่นล่ะ แค่ไงคู่เจ็ดชุดอย่างที่บอกใช่แค่ซื้อไงคู่เจ็ดชุดก็ได้แล้ว
อ่ะเจ็ดชุดแต่ได้นี่ตั้งสิบเอ็ดใบคูณสิบคูณเจ็ดเลย่นะ
แต แต่ว่าอ่า แต่ว่าอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ฝากมาบอกกันนิดนึงอ่าทางฝั่ง First Page ก็ฝากแจ้งมาว่าสำหรับตัวนี้นะครับอืมใครที่อยากได้ใครที่ไม่อยากรอใครที่อยากอ่านเลยให้ไปกดหน้าเว็บของ First หรือมาที่งานสัปดาห์หนังสือ
ใช
ถ้าหม่ดแล้วในงานหมดแล้วไม่มีเติมนะครับ เพราะว่าได้ทำการเอาของมาลงทั้งหมดแล้วทั้งหน้างานแล้วก็หน้าเว็บ ฉะนั้นถ้าสองฝั่งนี้หมดแล้วก็คือไม่มีเติมไม่มีของแล้วแต่ว่าใครที่ไม่ทัน
เงินไม่พร้อม
ไม่ต้องพลาดไม่ต้องเสียใจใครที่เงินไม่พร้อมไม่ต้องเสียใจอ่ะยังมีร้านค้าเปิดรับ pre-order ตัวนี้ First Page ได้ทำการกรุณาให้ร้านค้าได้ทำการเปิดรับ pre-order ด้วยสามารถสั่งกับร้านค้าได้จนถึงวันปิดงาน อ่าจนถึงวันปิดงานซึ่งสินค้าจะได้รับช้ากว่า น่าจะเป็นการผลิต อ่าถ้าจำไม่ผิดวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคือช่วงที่ให้เปิดอ่าให้เริ่มจัดส่ง ทั้งหน้าเว็บแล้วก็อ่าหน้าร้านแต่อันเนี้ยยังไม่ชัวร์ว่าทางฝั่ง First Page ถ้าเกิดว่าของหมดจากหน้าเว็บแล้วจะให้เปิดเป็น Pre-order เลยทันทีหรือเปล่าหรือว่าจะให้ร้านค้าเปิด Pre-order อย่างเดียวอันนี้อันนี้ยังไม่ทราบนะครับยังยังยังไม่ลงตัวยังไม่ได้ถามอะไรมากมายก็อันนี้ก็ สุดแล้วแต่พี่มนนะสุดแล้วแต่พี่มนนะแต่ส่วนตัวแล้วผมแนะนำว่า
อุ้ย
ถ้าหน้าเว็บหมด ก็เปิดทับไปเลยพี่ ใครที่มาที่หลังใครที่อยากสั่งกับหน้าร้านหน้าเว็บก็สั่งตรงหน้าเว็บไปเลยก็ได้อ่า ต่อให้ของหน้าเว็บหมดไปแล้วก็เปิดเป็น pre-order หน้าเว็บไปด้วยเลยปิดพร้อมกัน เราไม่ pre แล้วครับ อุ้ยตายแล้ว
ไป
พี่มนบอกไม่ pre แล้ว
เหรอ
ใช่
เพราะ
พี่มนบอกหน้าเว็บตัวเองไม่ทำ
อืม
ใครอยากได้ใครมาไม่ทันในงานไปเอากับร้าน
นี่
นั่นอ่าใครอยากได้ใครไม่เอาไปเอากับร้านจองกับร้านร้านค้าเลยนี่ตัวนี้ แต่ว่าร้านค้าไม่มีอันนี้นะจ๊ะ ร้านค้าจะเป็นอันนี้แทนกับการ์ดอ่ะขอหนึ่งใบแล้วกัน ใส่เข้าใส่ออกอยู่หน้าอ่ากับการ์ดหนึ่งใบนี่ไอ้ไม่ใช่หนึ่งใบสิบเอ็ดใบอุ้ยไปหมดแล้วขออภัยนะพี่มนต์วันนี้เหนื่อย เหนื่อยจริง เหนื่อยจริงอาจจะรีวิวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า
หมดแล้วหมดเลย
ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง หลายคนบอกแอด ไงคุณครูอ่ะมันไม่ครบ
อืม
มันไม่ครบอ่ะแอดอยากอ่านอยากได้เออแต่ผมไม่อยากซื้อข้ามผมอยากรอ reprint มันจะ reprint เมื่อไหร่ครับแอด คุณตอบมา ดีใจกันได้เลย ภายในไตรมาสนี้แหละภายในไตรมาสที่สองอ่าซึ่งไตรมาสแรกเนี่ยมันก็จะเป็น มกราคมกุมภามีนา อ่าไตรมาสสองจะเป็นเมษาพฤษภามิถุนาฉะนั้นโดยประมาณ ตัวนี้โปรแกรม reprint จะอยู่ประมาณไม่เกินเดือนมิถุนาคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับอาจจะหลุดมิถุนาไปกรกฎาก็ได้หรือว่าจะอยู่ในช่วงมิถุนาก็ได้หรือไม่แน่อาจจะมีเซอร์ไพรส์
เห็น
ผุดมางานสามย่าน
เห็นไหมพอใส่แล้วมันก็สวยไหมล่ะ
มีคนขิงว่ะมีคนขิงว่ะ
สวยไหมล่ะ
อ๋ออ๋อ เลี้ยงเล่มด้วยเด็
กูจำไม่ได้แล้วเล่มไหนเป็นเล่มไหน
ดูสันเอารู้แล้ว
ผมไม่เลี้ยงแล้วอย่างนี้ก็สวยแล้ว
อ่าเนี่ยครับก็รอหน่อยเนี่ยแหละอีกไม่นานเดี๋ยวจะ reprint มาครบๆเลย ก็เดี๋ยวรอดูก่อนละกันว่าจะอะไรยังไงนะก็สำหรับตัวนี้ฝากประชาสัมพันธ์กันไว้ว่าอ่ะ
อืม
ตัว reprint จะมาแล้วโอเคณตอนนี้เดี๋ยว อ่า stop record ก่อน โอเค